และไปกันต่อค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมสำหรับไฟหน้าในตัว Jaecoo 6 EV ในรุ่นขับ 4 กันค่ะ ตัวนี้ค่ะไฟหน้าค่ะจะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น Matrix Adaptive ค่ะ เขามีเขียนตัวฟอนต์ไว้เลยว่า Matrix Vision ด้านในค่ะ ตัวนี้ก็จะให้มาเป็นแบบรูปแบบ LED แล้วก็ทางฝั่งของด้านล่างค่ะของด้านนี้ค่ะ ยาวลงมาแบบนี้ค่ะสำหรับไฟ Daytime Running Light ก็ให้มาแบบรูปแบบ LED ค่ะ มีระบบ Follow Me Home ค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยค่ะนี่สำหรับรุ่นนี้เลย ไปกันค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกันต่อบริเวณด้านข้างกันค่ะสำหรับด้านข้างของตัวรถนี่คือความโป่งของตัวรถนะเขาก็จะมีแบบว่ามิติเพิ่มเข้ามาค่ะ และยังเพิ่มขนาดของซุ้มล้อเข้ามาด้วยทำให้ตัวรถค่ะ มีความกว้างเพิ่มมากขึ้นค่ะทำให้รถดูกว้างแล้วก็ดูใหญ่ด้วยนะ แต่เวลาขับขี่นะโฉบเฉี่ยวมากเลยค่ะ แล้วขับสนุกด้วย มาที่ฝั่งของตัวยางค่ะ ยางที่ให้มาในรุ่นขับ 4 ค่ะ จะเป็นยางเฉาหยางค่ะ ตัวสเปคยางที่ให้มาจะเป็น 225/55 R19 ค่ะ ด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดิสเบรกและที่สำคัญเลยช่วงล่างด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut ค่ะ ล้อถ้าเมื่อกี้นี้พาทุกคนไปดูตัวขับ 2 อาจจะเห็นกันแวบๆเนาะตัวล้อลายอ่ะจะมีมาไม่เหมือนกันนะ แต่ความสวยก็แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ มาที่ฝั่งของกระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างก็เป็นเอกลักษณ์นะ ปกติเราเจอที่มันแบบเพียวๆ หรือว่าจะเป็นแบบเหลี่ยมยาวยาวๆหน่อย แต่อันเนี้ยเขาจะให้มามีมิติมีมุมมาค่ะ ตรงนี้ก็ทำออกมาได้สวยด้วย แล้วก็ตัวครอบเนี่ยให้มาเป็นสีดำเงาค่ะ บริเวณของไฟเลี้ยวตรงกลางค่ะ ก็ให้มาเป็นขนาดใหญ่เหมือนกัน นี่เป็นแบบชิ้นใหญ่ๆเลย มีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนค่ะ นอกจากบริเวณกันชนหน้ากระจังหน้าคิ้วล้อแล้ว ตัวรถที่มีสีเหลืองแล้ว หลังคาค่ะ เป็นสีดำเงา พร้อมกับกระจกค่ะ ที่ให้มาเป็นสีดำเงาเหมือนกัน บริเวณด้านนี้นี่สวยๆเลย สีดำมีราวหลังคาค่ะ ที่สามารถติดตั้งเต็นท์จากทางนอร์เวย์ได้ ตรงนี้ดียังไงเวลาเราจะขับขี่ไปแคมปิ้งเดินทางไกลๆแค่ไหนค่ะ หรือว่าอยากจะไปปิกนิกเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถใส่ตัวกล่องอุปกรณ์เก็บของเพิ่มเติมด้านบน หรือตั้งเต็นท์ด้านบนได้เช่นเดียวกัน และในรุ่นนี้ค่ะยังมีตัว panoramic roof มาให้ด้วย สามารถเปิดปิดม่านไฟฟ้าด้านบนได้ค่ะ สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูด้านในกัน ส่วนตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตรงด้านนี้ตัวนี้รถเปิดอยู่ ก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้ แต่ถ้าตัวรถเวลาล็อกไปเขาจะระนาบไปกับตัว body ตัวรถเลย ก็ดีค่ะ อันนี้สวย จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ขึ้นอยู่กับการถนัดการใช้งานของแต่ละคน แต่อาจีคิดว่ารถรุ่นไหนก็ใช้งานได้เหมือนกันค่ะ มาที่ฝั่งของด้านข้างกันบ้างค่ะ บริเวณตัว กัน กระแทกหรือว่าบริเวณกาดด้านข้างเนี่ยจะมี 2 ชิ้นที่มาพร้อมกับลวดลายเนี่ยเมื่อกี้นี้มีแบบฟึดนิดนึงใช่ไหมแต่ไม่มีรอยเลยเห็นไหมทุกคน แล้วก็ทางฝั่งของด้านนี้ค่ะ มี เขาเรียกว่าลวดลายตัด เพิ่มดีไซน์เข้ามา แล้วก็ฝั่งของด้านล่างค่ะ ที่เป็นตัวชิ้นสีดำขนาดใหญ่ อันนี้แข็งแรงมากเลยนะ อาจิจับบริเวณด้านนี้เหมือนกับว่าเขาจะติดแนบไปกับตัวถังรถเลย ไม่มีความโป่งของทางด้านในเลยถือว่าแข็งแรงค่ะ ไปกันต่อค่ะสำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2 ค่ะ ด้านนี้ก็ให้มาเป็นตัวจับค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถเลย พื้นด้านในตัวจับเป็นสีดำค่ะ ไปกันต่อบริเวณด้านหลังของตัวรถ ด้านหน้ามีความเว้าโป่ง ด้านหลังก็มีความโป่งมาให้เหมือนกัน แล้วก็ฝั่งของตัวคิ้วล้อด้านหลังค่ะ ไป มาดูฝั่งของตัวยางกัน ยางให้มาเป็นยางเฉาหยางทั้ง 4 เส้นเลย สเปคยาง 225/55 R19 ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังให้เป็นดิสช่วงล่างด้านหลังเป็น multi-link ค่ะ มาบริเวณด้านท้ายของตัวรถกันบ้าง ตรงนี้ก็จะมีแบบตกแต่ง บริเวณด้านท้ายมีไฟท้ายแบบรูปแบบ LED ค่ะ ตัวเปิดแล้วก็กล่องเก็บของบริเวณด้านหลังตรงด้านนี้ก็จะมีตัวล็อกบอกนี่ค่ะ เราสามารถเปิดกล่องเก็บของบริเวณด้านท้ายได้ อยากจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้ สามารถใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นในรุ่นขับ 2 ค่ะ ตรงด้านนั้นน่ะเขาจะไม่มีตัวกล่องเก็บของด้านหลัง ทุกคนจะสังเกตเห็นเลยว่าตรงนี้จะเป็นช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวฟอนต์ Jaecoo เลย ก็คือบริเวณด้านนี้ค่ะ นี่ แล้วเวลาเปิดปิดการใช้งานเหมือนกัน ตัวไล่ฝ้ามีเหมือนกัน ตัวการปัดน้ำฝนมีมาให้เหมือนกันค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟเบรกแบบเดียวกันเลยนี่ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ให้มาเหมือนกัน เวลาเปิดปิดการใช้งานค่ะ ตรงนี้มันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ตรงนี้มันไม่มีกล่องใช่ไหมเราอยากจะเปิดกว้างแค่ไหนเราสามารถเปิดได้เลย แต่ถ้าเป็นตัวนู้นต้องเผื่อในระยะในการเปิดเพิ่มเติมมากขึ้น จริงๆมันก็หน่อยนึงเนาะความห่างของตัวกล่องกับตัวไม่มีกล่อง นี่ค่ะ เปิดปิดการใช้งานแบบนี้ได้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อฝั่งของตัวคันขับสี่ค่ะ นี่ที่อาจีบอกไปเห็นไหม มีช่องเก็บของมันแล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็ไม่ได้ใช้ก็เลือกเป็นตัวนั้นได้ หรือถ้าได้ใช้หรือยังไงก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้เหมือนกัน อย่างที่บอกไปมีมาให้นี่เลย แล้วก็ด้านท้ายค่ะ ตัวกับตัวกันชนด้านท้ายตรงด้านนี้ ก็จะเป็นระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังมีมาให้ มีตัวฟอนต์ Jaecoo 6 EV แล้วก็จะมีเขียน IWD ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะ ไป เดี๋ยวเราพาเปิดดูด้านใน ถ้าเปิดจะเปิดดูด้านในเห็นไหมพอมันมีตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กะระยะในการเปิดเพิ่มเติมมากขึ้นนิดนึงนี่ก็สามารถใช้งานได้ นี่ตัวกระบอกโช้คเปิดการใช้งานได้สะดวก แล้วฝั่งด้านนี้ค่ะ มีหูเกี่ยวให้ จุได้ถึง 3 กิโลเลย แล้วแต่ว่าเราจะเกี่ยวอะไร หรือว่าอยากจะปิดก็สามารถเลือกปิดได้ มีตัวไล่ฝ้าให้ และฝั่งด้านในตรงด้านนี้ค่ะ นี่ ฟึบเดี๋ยวจีเอาพรมออกให้ดูก่อน เพื่อที่เราจะได้ดูพื้นที่กับบริเวณด้านใน ตรงด้านนี้มีช่องวางของให้ นี่ วางของสามารถวางทุกอย่างไว้ในนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบคู่มือ นี่คู่มือนะ คู่มือการใช้งานสำหรับเจ้าของรถค่ะ มีคู่มือการรับประกันต่างๆ ก็จะมีให้ด้านนี้ แล้วก็นี่ กระเป๋าค่ะ กระเป๋าในการใช้งานออกรถทุกครั้งก็จะได้ Omoda and Jaecoo แบบนี้กลับบ้าน นี่ก็จะเป็นแบบมาตรฐาน standard ฝั่งด้านซ้ายจะมี power outlet charge ให้ ฝั่งด้านขวามีช่องวางเพิ่มเติมให้ แล้วก็ให้ดูอันนี้ก่อนก่อนที่จะขึ้น เพราะว่า <laughs> มันก็ต้องแบบมีเทคนิคในการขึ้นนิดนึง นี่ค่ะ อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ แล้วก็จะมีตัวชาร์จค่ะ เขาเรียกชาร์จพกพาทุกคน จะชาร์จบ้านก็ได้ จะใช้ชาร์จที่บ้านก็ได้ หรือว่าจะชาร์จตามข้างนอกก็ได้ ไปบ้านเพื่อน ไปบ้านญาติก็สามารถเอานำออกมาชาร์จได้ เพราะบางทีอ่ะเราก็จะมี wall box แล้วแต่เนาะ ทีนี้แหละ นั่งข้างหลังตรงนี้ได้ ขึ้นค่ะ ทุกคนจะเห็นไหมว่าลักษณะของการขึ้น มันจะขึ้นยากนิดนึง เพราะรองเท้าด้วย โดนละหนึ่งอึ๊บ นี่ค่อยๆดันตัวเองเข้ามาค่ะ เข้ามานั่งแล้วนะ มันถ้าเข้ามานั่งเล่น หรือว่าน้องๆหนูๆที่ตัวเล็กหรือว่า สูง ตัวเล็กๆ ก็สามารถเข้ามาได้ เพราะว่าอย่างที่อาจีนั่งเนี่ย 156เซนติเมตรเวลานั่งตรงเนี้ย มันจะปิดนิดนึง แต่ก็สามารถนั่งได้สะดวกสบายค่ะ นี่ อึ๊บ เวลาลงก็ต้องก้มหัวลงนิดนึงนะ ปึ๊บ นี่ค่ะ แล้วก็อึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นพรมปูในตัวรถ สามารถนั่งได้ แล้วก็อยากจะเพิ่มห้องสัมภาระด้านท้ายก็สามารถพับเบาะของผู้โดยสารแถวที่ 2 ได้เลยค่ะ ไปกันต่อ ไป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 ปิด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  ปึ้ง เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปกันต่อค่ะสำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2 กันค่ะ เวลาขึ้นลงเอาก่อนจะไป เดี๋ยวก่อนจะไปทุกคนให้ดูอันนี้ก่อน ถ้าสำหรับขับ4นี่ เปิดเขาจะเป็นแบบไฟฟ้านะ มันจะมีสัญลักษณ์บอกด้านนี้ค่ะ เปิดการใช้งานง่าย มีแสงไฟขึ้น ใช้ชาร์จได้ทั้ง AC แล้วก็ DC สามารถชาร์จงานได้ นี่ค่ะ แล้วเวลาปิด กดด้านในได้เลย ไม่ต้องดันแล้วนะ กดด้านในได้เลย แต่เราจะพาทุกคนไปดูภายในของ ขับ 2 ก่อน ตัวนู้นจะไปขับ 2 ก่อน เดี๋ยวพาทุกคนไปด้านในค่ะ ไป เปิดขึ้นมาเลย นี่ที่จะพาทุกคนไปขึ้นไปดูกัน ตรงฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะสำหรับตัวขับ 2เดี๋ยวจีก็เขาก็อึ๊บ เข้ามานั่งด้านในแล้วเรียบร้อยค่ะ legroom สามารถนั่งได้สะดวกสบาย จริงๆแล้วอ่ะเบาะเนี่ยกรณีนี้ก็คือยังไม่มีทางฝั่งของคนขับนั่งนะ แต่พอมีคนขับนั่งแล้วฝั่งข้างด้านหน้า เขาจะเลื่อนไปอีกให้เข้ากับสรีระในการขับขี่ของเขา แล้วเราจะมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมค่ะ มันอยู่ที่ว่าเขานั่งแบบไหนเรานั่งแบบไหนนั่นเองก็แต่กว้างนะ สามารถนั่งได้ headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชน นี่ปิดม่านแล้ว ปิดม่านแล้ว ไม่ชน ศีรษะตรงนี้ไม่ชน แต่ถ้าทำมืออย่างเงี้ยมันชนแน่นอน แต่อย่างเงี้ยไม่ชน สามารถนั่งได้สะดวกสบายค่ะ ใครที่สูง 165 170 ลองนั่งดูอาจิว่านั่งได้ นั่งได้ นั่งได้ นั่งได้สบายด้วย แล้วเบาะนุ่มด้วย สามารถพับได้ พับการใช้งานด้านนี้ได้ นี่เห็นไหม สามารถเก็บของบริเวณด้านใน ภายในห้องโดยสารได้อีก อยู่ที่ว่าเราอยากจะใช้แบบไหนก็สามารถวางของลงไปได้เลย รองเท้าที่อาจีใส่อยู่เนี่ยสามารถวางได้นะ สามารถวางรองเท้าได้ แล้วก็ปิดแบบนี้ได้เลย นี่ตรงกลาง ใช้งานได้สะดวก มีที่เท้าแขนให้นะ มีที่เท้าแขนให้ ฝั่งทางด้านหน้า สิ่งอำนวยความสะดวกในตัว 800,000 กว่าบาทก็มีให้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ ช่องปรับอากาศ นี่ช่องปรับอากาศ 2 ช่อง มี USB มี Type C ให้ค่ะ นี่ก็สามารถใช้งานได้สะดวกเหมือนกันค่ะ ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวจะพาผู้คนไปกันต่อ <laughs> ดูจะโฟกัสอะไรก่อน นี่ฝั่งด้านนี้ ปกติแล้วแผ่น scuff plate ปกติแล้วจะเจอข้างหน้าที่มีไฟ ด้านหลังก็จะเป็นแบบตัวฟอนต์ธรรมดา อันนี้มีมาให้ นี่ค่ะ มันก็จะมีมาให้ เขียน all road อึ๊บ ไป ฝั่งของตัวขับ 2 ค่ะ ประตูด้านนี้ค่ะ ก็จะมีชุดเครื่องเสียงมาให้ เขาจะเขียนว่า all road นะทุกคน เครื่องเสียง ถ้าเป็นตัวขับ 4 จะเป็น Infinity ค่ะ ก็แล้วแต่การใช้งานเหมือนกันว่าเราอยากจะได้ฟังก์ชันแบบไหน ตัวเปิดก็กดเปิดด้านนี้ได้เลย เวลาจะใช้งานตัวกระจกก็สามารถได้ด้านนี้ได้ ที่เท้าแขนให้มาเป็นหนังค่ะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะมีตัวรูระบายอากาศด้วย ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะพาดูขับ 2 กันก่อน แล้วค่อยพาทุกคนไปดูขับ 4 กัน ทางฝั่งของตัวขับ 2 ด้านคนขับฝั่งนี้ค่ะ เปิดฟึบขึ้นมาได้เลย นี่ฝั่งด้านนี้ก็จะมีตัวมุมมองของตัวกระจก มีวัสดุตรงนี้เป็นซอฟต์นะ แล้วก็จะมีการตกแต่งบริเวณด้านในตรงนี้ค่ะ ที่เป็นแบบลายไม้ นี่ลายไม้แบบนี้ นี่สีดำเลย ตัวจับเปิดใช้งานได้ง่ายสะดวกค่ะ ตรงนี้ให้มาแบบแข็งแรงด้วย ดูตัวน็อตสิ น็อตที่ยึดไว้แข็งแรงมาก ตัวเปิดก็สามารถเปิดได้เลย ตัวกระจกไฟฟ้าค่ะ ก็ให้มาเป็นอัตโนมัติด้วย นี่เปิดปิดการใช้งานได้สะดวก ไปกันต่อฝั่งด้านนี้ อึ๊บ ถ้าเป็นในรุ่นตัว 800,000 กว่าบาทขับ 2 ตัวนี้ก็สามารถปรับดันขึ้นได้เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ดันขึ้นแบบนี้ เดินหน้า นี่เดินหน้า ถอยหลัง ปรับเอนปรับเลื่อนได้ นี่ก็จะมีฟังก์ชันให้เราได้ใช้ และทางด้านพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเนี่ยจะมีปุ่ม 2 ปุ่มตรงด้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบคำสั่งเสียง ตัวคีย์ลัดในการใช้งานอันก็ต้องเชื่อมต่อบลูทูธมันก็จะมีขึ้นบอกกดปุ๊บ มันก็จะไม่มีเพลง USB เปิดอีก หาพื้นที่จัดเก็บ มันก็จะมีแล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรตรงด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นสกอร์เลื่อน ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทาง ดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง ดันขึ้นค่ะ หน้าจอก็สามารถดูได้แบบพอดี พอดีช่องสำหรับพวงมาลัยด้วยให้มาเป็น 3 ก้าน มีช่องจับตรงกลางค่ะ ใช่ไหมใช้งานได้ ฝั่งด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นแบบโล่งๆ แต่วัสดุที่เขาให้มาถือว่าดีเลย เป็นสีดำด้วย แล้วก็จะมีช่องปรับอากาศ เกียร์อยู่ด้านนี้ นี่ค่ะ เกียร์จะอยู่ก้านด้านนี้เลย ก้านด้านหลังนะ การจอด parking ปึ๊บ กดได้เลยค่ะ ตรงด้านนี้ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟเลี้ยว นี่เลยปะนี่ชุดเครื่องเสียงตัว All Road ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรับชมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ไปกันค่ะ อึบอึบอึบไปกันครับ